เอ้ย น้า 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 น้าไม่ไหวแล้ว น้า น้องใส่กระเป๋าให้หนูหน่อยใส่กระเป๋าให้น้องหน่อย น้องเปียกหมดแล้ว น้องอย่าชี้ที่หัวที่ที่หู น้าไม่ต้องยิงแม่ น้าไม่เอาค่ะน้า เอ้ย น้าก็ยิงสิน้าน้ายิง เนี่ยอย่ายิงตาน้องค่ะ อย่าอย่ายิงตาน้องนะคะ แล้วก็หูไม่เอาด้วยค่ะ ยิงที่ตัวลูกยิงที่ตัว
มาคอยรดน้ำต้นไม้อยู่นะแม่
เดี๋ยวจะโดนยิงอะ ไม่ยิงแม่ค่ะนานาไม่เอาค่ะ นา